รีวิวที่นอนแบบเหลาเล็บได้ของน้องแมวใน Shopee ราคา หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด บาท ว้าว
แทนสำหรับใครที่มองหาของเล่นราคาประหยัดให้น้องๆนะครับ นี่คุณป้าไปเจอมาจาก Shopee ร้อยกว่าบาทเองทุกคน เขาบอกว่าตัวเนี้ยน้องๆเห็นจะต้องกรี๊ดสนั่นหวั่นไหว นี่เดี๋ยวมาดูกันนะครับ
วิธีการติดตั้งก็ง่ายมากเลยนะครับ เพียงแค่แกะห่อมันออกมานะทุกคนเนาะ มันมีแค่สองชิ้นเท่านั้นเอง ก็คือเป็นชิ้นที่เป็นส่วนฐานนะครับ ส่วนนี้เราสามารถใช้งานได้ตลอดเลย แล้วก็ล้างทำความสะอาดได้นะครับ แล้วก็เป็นส่วนไส้ในของมันที่เป็นตัวกระดาษลูกฟูกนะครับ ไว้ให้น้องๆเหลาเล็บ แล้วมันก็จะเป็นเหมือนลักษณะแอ่งกระทะอะทุกคน ที่เวลาเอาลงไปในหลุมแล้วมันจะเป็นเป็นหลุมให้น้องไปนอนอะเออ คือเหลาเล็บได้แล้วก็นอนเล่นได้นะครับ น้องๆน่าจะชอบแน่นอนนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ นี่ตัวลูกฟูกมันนะครับ ก็คลุมพลาสติกมาอย่างดีนะครับ ก็เพียงแค่แกะพลาสติกออกนะครับ แล้วก็นำตัวลูกฟูกที่เป็นหลุมนอนนะครับ ยัดลงตัวถาดหลุมนะครับ ซึ่งเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าน้องเล่นจนเยินแล้วเนี่ย เราสามารถซื้อเฉพาะตัวหลุมกระดาษที่เป็นลูกฟูกมาเปลี่ยนได้นะครับ
หลังจากประกอบเสร็จนะครับ ดูน้องๆให้ความสนใจกับของเล่นชิ้นนี้มาก ถือว่าคุ้มค่ากับการซื้อหามาในราคาร้อยกว่าบาทนะทุกคน โอ๊ย เราเป็นพ่อนะดีใจซื้อมาลูกเล่นนะ <laughs>
สลับสับเปลี่ยนคิตตี้ออก พี่เจอก็เข้าจ้ะอาเจอเข้ามาเหลาเล็บต่อลูก ถูกใจไหมครับพี่เจอ ก็เป็นของเล่นราคาประหยัดนะครับ ใครสนใจก็สนหาได้นะครับที่ Shopee นะ อันนี้ราคาร้อยกว่าบาทแล้วก็สามารถเปลี่ยนไส้ได้นะครับ